สวัสดีครับผมมากินข้าวเช้าพี่น้องนะครับผมหมกปลา <laughs> กินหมกแล้วเป็นอมตะนะครับผมมาพี่น้อง อาหารเช้ามื้อแรกนะครับผมของพ่อน้องนาริตะนะครับผม นี่นะครับผมข้าวเหนียว นวลเลยนวลหมกปลาแต่เช้าเลยนะครับผมนี่ open open the fish เอ่อหมก fish หมก fish หมกปลา <laughs> หมก fish หมกปลาพี่น้องนี่นะครับนี่เห็นไหมฮะเห็นหมกปลาของพี่บ้านฟินแลนด์บอ มากินแล้วกันพี่น้อง ปั้นข้าวเหนียวก่อนเด้ออันดับแรก นี่นะครับผมเราจะมาคุยหมกปลากันเถอะวันนี้ใช่ละ หิวข้าว หิวข้าวเพื่อวางอลังการพี่น้อง อืม ยั่ว หมกปลานิ่มตัวเนี้ย อืม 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 ครับ น่าดี อร่อยดี อาหารเช้า ของพ่อพ่อลูกอ่อน อืม แซ่บพี่น้อง หมกปลา หมกปลานิ่น อืม กินปลา รอบเช้า หมกฟิตหมกปลา อืม อร่อยดี อืม หมกปลาพี่สาวแพ้ผ้าเอามาส่ง อืม เอามาส่งมาให้กินทั้งมื้อเช้า อืม อร่อยดี หอมไหม อืมหอมผักบัว หอมผักบัว ข้าวเหนียว อืม ปั้นเอาพี่น้อง กินเขาแล้วก็ไปเลี้ยงลูกต่อ เมื่อวานนี้มาจากงานขอนแก่น คนร้ายหลายพี่น้อง งานไหม งานใหม่ขอนแก่นกับเป็นงานบูธไมโลพี่น้องเป็นเป็นงานอีเวนต์นะครับผม อืม อีเวนต์พบปะแฟนๆ อืม บูธไมโลว่างพี่น้อง บูธไมโล คนมาเบิ่งหลายอะไรเนี่ย อืมดีใจหลายพี่น้อง ที่มาเบิ่งกันได้พี่น้องเด้อ ขอบคุณนะครับ อืม มันหัวหัวปลา หยดสุดๆ กินได้หลาย ยังอิ่ม กินไหนบ่อิ่มตัว ตะกี้เขาไม่กินนะพี่น้องแต่ก่อนไม่กินนะแต่พอมาอยู่เมือง ยโสก็ได้กินพี่น้อง อืม ตะกี้เขาไม่ได้กินไม่ต้องสิพี่น้องเขากินทอดไข่ผัดกะเพราคน แต่ก่อนไม่กินหรอกอาหารอย่างนี้นะ ทุกมื้อนี้ยุ่งเสือกินได้พี่น้อง อืม เข้าเมืองตาหลีต้องหนีตาตาม อืม เพื่อนหายไม่กินกินตั้งก่อนพี่น้อง ไข่ไม่ยากหรอก ไข่ข้นบานๆอยู่ละ อืม มากินตะกบ กับปลาไหล อืมกับนก กับงูเนี่ยมากิน อืมไม่ทาน น้องงานทานหมดได้อยู่ อืม ปลาไหลเนี่ยก็ย่างมากินมันคืองู อืม กั้งปลาไหลยี่เลย อืม เน้นเนื้อปลา พี่น้อง โอเคพี่น้อง ซ้ำเนี่ยกันเด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้อิ่มแล้วหมดแล้ว สวัสดีครับ